กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับอยู่ผมขิงในช่อง KhingNe นะครับผมก็วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องน้อง Hutao กันนะ ว่า C0 กับ C1 เนี่ยมันเล่นยังไงนะครับสำหรับมือใหม่หรือว่าคนที่เพิ่งกลับมาเล่น เพราะว่าเห็นต้นขาของน้องแล้วแบบมันทนไม่ไหวอะครับผมน้องๆก็จะมาสอนวิธีเล่นเนาะคือจะทำให้น้องเนี่ยรีด damage ออกมาได้สูงที่สุดแล้วนะครับมาแล้วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะทุกคนเอาเลยครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ในอีกสถานที่หนึ่งแล้วนะแล้ว Hutao น่ารักมาก ก็เรามาเริ่มจาก C0 กันก่อนเลยเนาะ C0 เนี่ยถ้าเราจะรีด damage ออกมาให้เยอะที่สุดเนี่ยเราต้อง ฝึก cancel animation นะครับก็คือการชาร์จตีแล้วก็โดด นะ แบบนี้นะครับกด E มาก่อน ชาร์จตีแล้วโดดอย่างนี้ครับตีแล้วโดดชาร์จตีโดด ปะ ใช่ ประมาณนี้นะครับ เฉลี่ยเนี่ยจะอยู่ที่ 8 รอบนะทุกคนสำหรับ C0 ตอนฝึกเนี่ยค่อยๆไปช้าๆก่อนก็ได้ครับ แล้วค่อยไปเร็วนะปึ๊บอย่างเงี้ย ใช่ ครับประมาณนี้ นะ เอาเลยครับจบจาก C0 ไปแล้วนะ เรามาต่อที่ C1 เลยนะครับ C1 เนี่ยจะเล่นคล้ายๆกับ C0 นะ แต่ว่าเปลี่ยนจากการกระโดดเนี่ยเป็นการ dash เอานะครับ ก็ทำเหมือนเดิมเลยครับ แค่เปลี่ยนจากการกระโดดเป็น dash เอานะ อย่างนี้นะครับ ชาร์ตี dash ชาร์ตี dash ชาร์ตี dash เห็นปะ นี่นะ ประมาณนี้นะครับ เฉลี่ยเนี่ยจะจิ้มได้ประมาณ 10 ทีนะครับ ส่วน C0 เนี่ยจะจิ้มได้ประมาณ 8 ทีนะครับ เฉลี่ยนะ ก็ตอนที่ฝึกเนี่ยค่อยๆฝึกนะครับ อย่าไปรีบมากนะ เดี๋ยวเอาให้มือเราชินก่อนนะครับ นะ ชาตี dash อย่างนี้นะทุกคน ชาตี dash อย่างนี้ นะครับ จะกดเป็น shift หรือว่าเป็นคลิกขวาก็ได้นะครับในการ dash เนาะประมาณนี้นะครับสำหรับ C1 น้อง Hutao นะเดี๋ยวขอแถมกันหน่อยแล้วกันนะครับผมว่าน้อง Hutao เนี่ยควรอัพพรสวรรค์ยังไงนะครับ ก็เริ่มแรกนะอัพที่โจมตีปกติก่อนนะครับรองลงมาก็จะเป็น skill E แล้วก็ skill ultimate นะครับประมาณนี้นะทุกคนเอาเลยครับก็มีประมาณนี้นะ ทุกคนก็อันนี้เป็น trick เล็กๆน้อยๆแล้วกันเนาะสำหรับคนที่อยากจะฝึกน้อง Hutao หรือว่าเพิ่งเข้ามาเล่นเกมนี้ แล้วก็ไม่รู้ว่าน้องเนี่ยเล่นยังไงนะครับ ก็ดูคลิปนี้ไปแล้วก็จะได้เข้าใจกันมากขึ้นเนาะวันนี้ไม่มีอะไรแล้วครับ ผมก็ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาดูด้วยถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับเขาจะได้เห็นคลิปกันเยอะๆเนาะเราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ผมก็ บ๊ายบายเจอกันทุกคนนะครับขับรถดีๆนะบ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้ว